Visualization ซึ่งบางคนอาจจะเห็น อินโฟกราฟิก interactive graphic ภาพสวยๆ งามๆ บางอันก็ดูรู้เรื่องบ้าง ดูไม่รู้เรื่องบ้างออกมากันเยอะ เดี๋ยวนี้ฮิตกันเหลือเกิน แล้วมันเกี่ยวข้องกับ Data Science ยังไง มันคืออะไร เดี๋ยวจะลองมาเล่าให้ฟังนะครับ คือประเด็นอย่างแรกก็คือ Data Visualization คืออะไร คอนเซ็ปต์มันง่ายๆเลยครับ เคยมีคนกล่าวว่าภาพภาพหนึ่งเนี่ยมันแทนคำได้เป็นมากๆกว่าพันคำ เช่นภาพนี้ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่ดูแล้วโอ้โหมันกินใจเหลือเกิน เราเอาคอนเซ็ปต์นี้เนี่ยมาใช้กับข้อมูล ถ้าเราแปลงข้อมูลให้กลายเป็นรูปได้ มันจะช่วยให้เราสามารถ เข้าถึงข้อมูลได้จำนวนมากอย่างรวดเร็ว คือแบบมองแป๊บเดียวเนี่ย ง่ายกว่าให้ผมไปนั่งอธิบายให้คุณฟังชั่วโมงนึงคุณดูรูปรูปเดียว แล้วอย่างนี้มันจะเอาทำอะไรได้บ้าง เรามาดูตัวอย่างกันครับ อย่างแรกเนี่ยนึกถึงเรียนประวัติศาสตร์นโปเลียนวันหนึ่งคือไม่รู้เกิดอะไรขึ้นมาอยากจะยกทัพไปบุกรัสเซีย ซึ่งเป็นการยกทัพที่ล้มเหลวที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่ง ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวสงครามเนี่ยจริงๆมันสนุกนะแบบว่ามีตัวละครสู้รบกันไปกันมาแต่ว่ามานั่งอ่านวิกิพีเดียยาวๆเนี่ยตัวหนังสือประมาณแบบ3หน้ามันก็ไม่ค่อยเห็นภาพไม่ค่อยรู้เรื่อง เมื่อหลายร้อยปีก่อนก็มี คนฉลาดมากคนหนึ่งครับชาลส์มีนาร์เขาก็เอาข้อมูลเรื่องราวของสงครามครั้งนี้เนี่ยมาวาดเป็นแผนภาพแผนหนึ่งขึ้นมา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับมันคืออะไรลองดูเส้นสีเหลืองทางซ้ายนี่คือความกว้างเนี่ยคือขนาดกองทัพของนโปเลียน แล้วก็นี่ก็เป็นเหมือนแผนที่เราจะเห็นว่ากองทัพของนโปเลียนเนี่ยค่อยๆเดินทางจากทางซ้ายของภาพไปจนถึงขวาสุดคือมอสโกรัสเซียจะเห็นว่ากองทัพนี่มันเล็กลงเรื่อยๆคือจากตอนออกมาเนี่ยกองทัพใหญ่โตหลายแสนไปถึงนั่นน่ะหนาวตายเหลืออยู่นิดเดียวพอสู้ปุ๊บแพ้แน่นอนก็จะเปลี่ยนเป็นสีดำครับคือยกธงขาวแล้วหนีกลับบ้านสีดำนี่ก็คือจะเห็นว่ากองทัพค่อยๆกลับกลับกลับจนมาถึงที่เดิมเนี่ยเหลืออยู่ติดเดียว ซึ่งภาพนี้เนี่ยมันกินใจมากเพราะว่ามัน capture ข้อมูลได้ถึง6มิติที่ดูว่าภาพ2มิติมีอะไรบ้าง6มิติมีตำแหน่งของ การเดินทัพมีปริมาณของทหารมี direction ว่าบุกไปหรือถอยทัพกลับแล้วด้านล่างเนี่ยก็ยังมีกราฟที่บอกอุณหภูมิและเวลาทำให้เข้าใจว่าอ๋อที่มันตายกันเยอะๆเนี่ยเพราะมันหนาวตาย มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ อันนี้เป็นเมื่อก็นานมาแล้วเหมือนกันมีโรคอหิวาระบาดที่ลอนดอน คือพอมีโรคระบาดอย่างเงี้ยคลินิกหมอทั้งหลายก็จะได้รับผู้ป่วยไปผู้ป่วยก็ตายเขาเก็บรายชื่อว่ามีใครตายบ้าง ก็คิดว่าตายแล้วเหรอเศร้าจังก็เก็บชื่อไปเรื่อยๆนี้ก็ได้หรือเราจะคิดว่าเฮ้ย เราเรียนรู้อะไรได้บ้างจากคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว ก็มีคนชื่อจอห์นสโนว์ครับฉลาดอีกแล้ว เอารายชื่อคนตายเนี่ย มาพลอตลงบนแผนที่ ลองดูแผนที่นี้นะครับ เส้นสีดำๆที่เห็นเนี่ยคือ บ้านของคนที่ตาย ถ้าเกิดคอยเพ่งตรงนี้สักพักหนึ่ง อาจจะเห็นอะไรบางอย่าง เดี๋ยวผมช่วยหน่อยครับ เห็นอะไรครับ ตรงกลางภาพเนี่ยจะเห็นว่ามีคนตายเยอะมากที่หัวมุมถนนหัวมุมหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่าอ๋อไอหัวมุมถนนนั้นน่ะ มันติดอยู่กับปั๊มน้ำซึ่งสูบน้ำให้ทั้งเมือง แล้วพอเขาไปคุยที่ปั๊มน้ำนั้นดูก็คือปั๊มมันสกปรกสรุปคือที่แตกทั้งเมืองเนี่ยก็เพราะว่าปั๊มมันสกปรก ครับก็เลยเป็นเหตุผลที่เขาเกิดโรคระบาดซึ่งเราค้นพบสิ่งเหล่านี้จากข้อมูลโดยที่เราไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงนั้นมาก่อน คือเราเอารายชื่อคนที่เสียชีวิตมาแล้วเราพลอตดูก็อ๋อ เจอเหตุผลเลยชัดเจนมาก ดังนั้นสรุปเนี่ยถามว่า visualization เอาไปทำอะไรได้บ้าง หลักๆกว้างๆเลยก็คือ 2 อย่าง อย่างแรกคือเอาไปเล่าเรื่อง storytelling หรือว่าสื่อสาร เพราะว่าการที่เราสามารถอธิบายข้อมูลจำนวนมากได้อย่างรวดเร็วเนี่ยเราใช้ visualization ช่วยเวลาอธิบายสักอย่าง เช่นเล่าเรื่องการรบของนโปเลียน หรือเอามาวิเคราะห์ข้อมูลอย่างรวดเร็ว เพื่อแบบหาสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้อยู่ในข้อมูลมาก่อน อย่างเช่นในกรณีของ โรคระบาดครั้งนี้นะครับ ซึ่งมันก็ยังทำให้มันเจ๋งกว่านี้ได้อีก เพราะที่ผมโชว์ไปนี่มันเป็นภาพนิ่งๆทั้งนั้นเลยนะ ถ้าเราเอาภาพนิ่งเนี่ยแล้วทำให้คนสามารถ interact หรือเล่นกับมันได้ด้วย มันจะเป็นยังไง อันนี้นะครับเป็นสถิติของ ชื่อเด็ก ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน นี้เราก็สามารถใส่ชื่อเข้าไปได้ เช่น สมมุติ จอห์น มันก็โชว์กราฟมาว่า อ๋อ ชื่อจอห์นเนี่ย มันฮิตมากเลยสมัยโบราณ เดี๋ยวนี้เนี่ย ไม่ได้เรื่องละ แล้วเราก็จะเล่นไปเรื่อยๆไหนเอ๊ะชอบชื่อไหนเนี่ยอยากตั้งชื่อลูกชื่ออะไรแทมมี่ อะไรเดีย เอลี่อะไรเงี้ยครับ ก็นั่งไล่ไปเรื่อยมันก็ค่อยๆเปลี่ยนกราฟไปเรื่อยๆทำให้เราก็ค้นพบ pattern อะไรได้มากมาย จากการที่เรา interact กับมันไม่ได้แค่ว่าดูกราฟนิ่งๆ เพราะถ้าเกิดดูกราฟตอนต้นเนี่ยก็เซ็ง ไม่รู้เรื่องเลย แต่ว่าพอเรา interact มันปุ๊บหรือว่าเอาเมาส์ไปชี้เห็นว่าตรงนี้เส้นหนา เนี่ยเราก็จะรู้ว่าชื่อไหนมัน popular ช่วงไหน กดไปก็ นี่ก็เป็นตัวอย่างของ interaction ทีนี้กลับมาว่าแล้วมันเกี่ยวข้องยังไงกับ process ของ Data Science ที่ต้าเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ คือ goal ของ Data Science เนี่ยเหมือนกับว่าเรามีข้อมูลอยู่แล้วเราพยายามจะแปลงมันให้เป็น valuable insights data product หรือว่าเรื่องราว story ต่างๆ ซึ่งขั้นตอนที่จาก ต้นไปจนถึงจบเนี่ยมันก็วุ่นวาย เริ่มจากเรามีข้อมูลดิบอยู่ ขั้นแรกก็คือว่า data wrangling หรือว่าแปลตรงๆก็คือทะเลาะข้อมูล เพราะว่าเก็บมาไม่ถูกบ้าง ข้อมูลมาในแบบที่ไม่ต้องการ join table ไม่เป็น join ผิด join ถูกก็นั่งตีมันไปประมาณแบบอาทิตย์อะไรเงี้ยครับ เสร็จแล้วขั้นต่อไปที่ทำกันเยอะก็คือ exploratory data analysis เพราะว่าเรามีข้อมูลอยู่เราไม่รู้ว่าอะไรอยู่ในนั้น เราก็อยากจะหาเทรนด์หา pattern ก่อนเข้ามาดู แล้วพอเราเจอสิ่งที่น่าสนใจเราก็อาจจะวิเคราะห์เพิ่มเติมเพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งที่เราเจอเนี่ยมันไม่ได้แค่ชนะมาเพราะโชค แล้วก็พอสุดท้ายเนี่ยถ้าเกิดจะนำเสนอข้อมูลให้กับคนอื่นฟังบางทีมันซับซ้อน complex มาก เราทำยังไงให้คนเข้าใจ ซึ่ง visualization เนี่ยจะเข้าไปจับได้ 2 ตัวที่ชัดๆ ก็คือ exploratory data analysis กับขั้นที่ present result เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อกี้ก็คือมันเป็นจุดเด่นที่เล่าเรื่องกันของการวิเคราะห์ข้อมูลครับ ทีนี้ต่อไปก็จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าแบบมันเอาไปใช้งานยังไงในโปรเจกต์ต่างๆ ตัวอย่างแรกที่จะเล่าให้ฟังก็คือเมื่อวันก่อนเนี่ยมีการประกาศผล ยอดนักฟุตบอลของโลกครับหรือบาลงดอร์รางวัลลูกบอลทองคำซึ่งก็มีแคนดิเดตอยู่ 3 คนคือโรนัลโด เมสซี่ แล้วก็มานูเอล นอยเออร์ ซึ่ง สองคนแรกคือเป็นผู้เล่น ส่วนนอยเออร์นี่ผู้รักษาประตู แล้วถ้าเกิดใครติดตามบอลเนี่ยก็จะรู้ว่าโรนัลโดชนะ ทีนี้ก็โอเครู้ว่าชนะเนี่ยก็อย่างหนึ่ง ฟีฟ่าบอกว่าเฮ้ยเราโปร่งใส เราให้คุณรู้ว่าคะแนนที่โหวตกันมาเนี่ยมันมาจากไหนเป็นยังไงก็ release มา แต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่จะไปดูข้อมูลเนี่ยให้เข้าใจวิธีการโหวตนิดนึงคือ การเลือกนักเตะที่สุดยอดที่สุดของโลกเนี่ยเขาจะให้เหมือนมี3เสียงต่อประเทศ ก็คือกัปตันทีมชาติ โค้ชทีมชาติ แล้วก็มีตัวแทนสื่อของชาตินั้นๆแต่ละคนเนี่ยจะสามารถเลือกผู้เล่นได้3คนเพื่ออันดับ 1 2 3 อันดับ 1 ก็ให้ 5 คะแนน อันดับ 2 ให้ 3 คะแนน อันดับ 3 ให้ 1 คะแนน แล้วก็คะแนนพวกนี้ก็รวมกันเป็นสุดยอดนักเตะ ทีนี้ฟีฟ่าก็ให้ข้อมูลมา อย่างแรกผมโมโหมากคือมันให้ PDF คือแบบจะให้ทั้งทีอ่ะให้เป็น PDF 17 หน้า ดังนั้นขั้นแรกของ Data Wrangling ของผมก็คือทำยังไงให้ข้อมูลมันออกจาก PDF มาเป็นสิ่งที่ผมจะใช้งานได้ ก็ล่อไปครึ่งวัน แล้วเสร็จแล้วก็แบบจัด format แล้วก็ไม่รู้เรื่องอีก ทีนี้พอสมมุติว่าข้ามขั้นนั้นไป คิดว่าได้ข้อมูลที่ไม่ใช่ PDF มาละ เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลให้ดูกัน คืออันนี้ผมใช้ตัวที่ชื่อว่า Tableau นะครับ ก็เป็น commercial data visualization tool ตัวหนึ่ง เราลองมาดูแบบ basic กันก่อนคือ เอาละผมจะโยน ผู้เล่นเข้าไปแล้วก็ดูแต้มครับ ก็เห็นกราฟของคะแนน แต่ละท่านก็คือผู้เล่นหนึ่งคนเห็นว่าโรนัลโดเนี่ยชนะขาดแบบใสๆเพราะว่าคะแนนเนี่ยพุ่งไปไกลมาก ทีนี้อย่างที่บอกไปคือประเภทของคนโหวตเนี่ยมีอยู่ 3 ประเภทคือเป็นกัปตันทีม เป็นโค้ชหรือว่าเป็นสื่อ เราก็ลองเอา ประเภทแยกลงไปใส่สีสิ ดูอัตราส่วน ก็เห็นว่าโรนัลโดนี่ก็ยังเอกฉันท์อยู่ครับ คือเหมือนกับว่าอัตราส่วนของคะแนนมาจากทั้ง 3 กลุ่มเท่าๆกัน แต่สิ่งที่น่าสนใจคืออันดับ 2 กับ 3 ครับระหว่างเมสซี่กับนอยเออร์ คือถ้าเกิดดูตอนแรกเนี่ย จะเห็นว่ากราฟมันแบบเกือบจะเท่ากัน ระหว่างเมสซี่กับนอยเออร์ คือคิดว่าคนคง prefer สองคนนี้พอๆกัน แต่ถ้าเกิดเราใส่สีเข้าไปปุ๊บ จะเห็นว่า distribution มันต่างกัน อย่างถ้าของเมสซี่เนี่ยคือสีน้ำเงินเนี่ยมันกว้างมาก ในขณะที่ของนอยเออร์มันจะเล็กแต่สีเขียวจะกว้าง ซึ่งสีน้ำเงินในที่นี้เนี่ยคือกัปตันทีมนักเตะด้วยกัน คืออาจจะนักเตะด้วยกันเห็นว่าเนี่ยยกย่องเมสซี่ว่าเก่ง ในขณะที่สื่อแบบเบื่อแล้วเมสซี่ได้ไป4รอบแล้ว เราอยากให้ผู้รักษาประตูได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็จะเห็นว่าคะแนนเทจากสื่อเยอะมาก ซึ่งเราก็ explore ต่อไปอีกได้ถ้าเกิดว่าเราคิดว่า assumption เป็นแบบนั้น เดี๋ยวจะขอปรับแกนนิดนึงนะครับ เราก็ แบ่ง คอลัมน์ได้นะ แล้วนอกจากนี้เราก็รู้ว่าเขาโหวตใครเป็นอันดับ 1 อันดับ 2 อันดับ 3ปึ๊บ แล้วทีนี้เราจะไม่ดูแต้มแล้วเราอยากจะดูแค่จำนวนคนว่า กี่คนที่โหวต เดี๋ยวกลับแป๊บ เรามาดูคนที่โหวตให้เมสซี่กันครับ ดูช่องที่เป็น media หรือสื่อนะครับ จะเห็นว่ามีคนโหวตเมสซี่เป็นอันดับหนึ่งอยู่แค่4คน 4 คนเท่านั้น ซึ่งน้อยกว่านอยเออร์มาก นอยเออร์มีคนโหวตให้ถึง 30 กว่าคน แล้วถ้าเกิดจะดูให้ลึกไปอีกว่าไอ้4คนนี้เป็นใครเนี่ย ก็คือหนึ่งในนั้นเป็นคนมาจากอาร์เจนตินาชาติของเมสซี่เอง ก็แบบช่วยกันนิดนึง ก็เป็นตัวอย่างการ explore ข้อมูลโดย visualization ครับ คือเราก็เอาข้อมูลปาเข้าไปแล้วก็พยายามเปลี่ยนรูปชาร์ตไปเรื่อยๆ เพื่อ test สมมติฐานที่เราเจอในระหว่างที่ดูข้อมูล จากตอนแรกเรารู้แค่ว่าโรนัลโดชนะขาดลอย ตอนนี้เราก็รู้มากขึ้นแล้วว่าอ๋อ ระหว่างผู้แข่งเข้าแข่งขันคนอื่นๆเนี่ยมี preference ของ การโหวตตามชนิดตามประเภทของผู้โหวต ก็เป็น demo แรก ต่อไปเนี่ยก็จะเล่าเกี่ยวกับงานที่จาก Twitter เอง คือ Twitter จะมีเว็บที่ชื่อ interactive.twitter.com นะครับ จะ แสดงพวก เหมือนกับประกอบเรื่องราวเวลามีเหตุการณ์อย่างเช่นออสการ์ปีใหม่ หรือว่า สิ่งที่น่าสนใจซูเปอร์โบว์อะไรเงี้ยเราก็จะมีเล่าเรื่องราวของสิ่งที่เกิดขึ้นบน Twitter แล้วก็มี article ให้ดูกัน หรือบางทีก็มีอะไรสนุกๆเกี่ยวกับสิ่งที่เราเรียนรู้จากพฤติกรรมผู้ใช้นะครับ อย่างโปรเจกต์สนุกๆอันหนึ่งก็คือคิดซะว่าสมมติเรามีแบบผืนผ้าขาวโล่งๆเลยหนึ่งอัน เราเอาตำแหน่งของทวีตคือเรารู้ geo tagging เวลาคุณทวีตคุณบอกคุณอยู่ตรงไหน ถ้าเรา paint ผืนผ้าขาวด้วยแค่ทวีตเท่านั้นเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าโหเนี่ยจากเขาขาวนะเราได้ตำแหน่งของเมืองทั้งอันแบบเหมือนได้แผนที่ขึ้นมาเลยอะ base จากสิ่งที่คุณทวีตอย่างเดียว แล้วมันก็ไฮไลท์ให้เห็นได้ว่ามัน ตรงไหนที่เขาใช้ Twitter กันเยอะ อย่างอันนี้คือแผนที่ของนิวยอร์กซิตี้ เกาะตรงกลางก็แมนฮัตตันนะครับ จะเห็นว่าตรงในเมืองเนี่ยมันพลุกพล่านคนไปเที่ยวไปทำงานก็ทวีตกันเยอะ แล้วก็ถ้าตรงโบนั่นคือสวนสาธารณะ อาจจะไม่สัญญาณ แล้วก็อย่างที่น่าสนใจที่เห็นจากอันนี้ก็คือว่า เราเห็นคนทวีตจากทุกส่วนของถนน แบบขับรถไปก็ทวีตได้ทุกส่วนจริงๆ นอกจากนี้เราก็ทำซานฟรานด้วยนะครับ ทีนี้เพื่อนในทีมผมก็คิดว่า ทำ map 2มิติเนี่ยก็สนุกดีแต่ว่าถ้าเกิดเราสร้างโลกใหม่ล่ะ base จากจำนวนทวีตถ้าตรงไหนทวีตเยอะให้มันเป็นภูเขาไปเลยจะเกิดอะไรขึ้น ก็จะได้ภูเขาอย่างนี้นะครับ นี่คือโมเดลสามมิติของซานฟรานซึ่งถ้าตรงไหนสูงมากๆเนี่ยก็คือตรงที่เขาทวีตกันเยอะ ซึ่งในซานฟรานเนี่ยตรงยอด ที่สูงที่สุดตรงนี้เนี่ย ไม่ใช่downtown ที่เขาไปเที่ยวกันไม่ใช่โกลเด้นเกตแต่คือออฟฟิศของ Twitter เองครับ ก็เป็นการยืนยันว่าเราใช้ product ตัวเองนะครับ ก็เป็นตัวอย่างจริงๆก็มีโปรเจกต์อื่นๆ ถ้าเกิดสนใจก็เข้าไปดูที่ interactive.twitter.com ได้ แต่ตัวที่อยากจะเล่าให้ฟังแบบ in depth หน่อยของวันนี้ก็คือเกี่ยวกับปีใหม่เมื่อปีใหม่ 2013 ก็ผมก็มีไอเดียขึ้นมาว่าเราอยากจะเล่าเรื่องเกี่ยวกับคืนปีใหม่ว่าคนเขาทวีตสวัสดีปีใหม่กันยังไงบ้าง ซึ่งแต่ละภาษาก็มีวิธีการพูดคำว่าสวัสดีปีใหม่ที่แตกต่างกันแบบ Happy New Year สวัสดีปีใหม่ ภาษาสารพัดภาษา เราก็อยากจะรู้ว่ามี pattern การใช้อะไรยังไง ซึ่งขั้นตอนแรกก่อนก็คือเอาข้อมูลนะครับที่เมื่อกี้บอกไว้ว่าต้องทะเลาะข้อมูลก่อน ซึ่งอันนี้มันเป็นถือว่าเป็น Big Data เลยนะ เพราะว่าทวีตที่ทุกคนทวีตรอบโลกมันแบบล้านๆเนี่ยผมไม่สามารถอ่านทุกอันได้ แล้วเวลาผมบอกว่าผมมีทวีตอยู่ทั้งหมดแบบคนที่บอกว่าเออคุณเนี่ยโชคดีนะ คุณมีอยู่ทวีตอยู่ทั้งหมด ผมมีอยู่นิดเดียวเอง ผมจะบอกว่าคุณเนี่ยโชคดีเพราะผมเป็นแบบนี้ คือข้อมูลมันเยอะมาก เยอะจนแบบอ่านไม่ได้อะ เวลาบอกว่าจะดูเรื่องสวัสดีปีใหม่เนี้ย สิ่งแรกที่ต้องทำคือผมจะเอาข้อมูลที่แค่เกี่ยวกับคำว่าสวัสดีปีใหม่ยังไง ถ้าเริ่มแรกสุดก็อาจจะบอกว่า contain คำว่าสวัสดีปีใหม่โดยตรง แต่คุณก็ไม่ได้เขียนแบบนั้นตลอดคุณอาจจะเขียนหวัดดีปีใหม่ หรือหวัดดีปีใหม่ อย่างเงี้ยใช่ไหมหรือถ้าเกิดมันพิมพ์ผิดเป็นหวัดปีปีใหม่เงี้ยผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เราก็ต้องแบบคัดเลือกพยายามเอาสิ่งที่เกี่ยวข้องมา เพราะว่าเราไม่สามารถมานั่งอ่านทวีตทุกอันได้ เราก็ยังต้องให้คอมช่วยทำงานเยอะ เพราะว่านี่อย่างเวลา run ไปทีคือ 5,000 เครื่องอะผมรอไปคืนหนึ่งตื่นเช้ามาได้ข้อมูล เราก็จะต้องสั่งงานให้ Hadoop Cluster ซึ่งเป็นเหมือนแบบ machine ที่มีพันๆเครื่องเขียนสคริปต์ ตีหน้าตาประมาณนี้ แล้วก็รอไป 5 ชั่วโมง ได้ข้อมูลมาแล้วก็พบว่าสิ่งที่ผมเขียนไปมันผิด แล้วก็ลองกันใหม่นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ก็เขียนผิดแล้วก็ไปกลับไปรันใหม่ แล้วก็พอจนโอเคละได้ข้อมูลเล็กๆที่ พอจะ process ได้เราก็ค่อยลุยกันต่อ นี้เราก็จะต่อด้วย exploratory data analysis ผมก็ยกมา Tableau เมื่อกี้ แล้วก็พยายามดูว่ามันมี relationship อะไรบ้าง อันนี้ก็คือ plot ตามเวลาครับ เราก็จะเห็นว่า คือเนื่องจากความคำว่าสวัสดีปีใหม่มันเกี่ยวกับภาษาโดยตรง ก็จะเห็นว่ามันสื่อได้ว่า ภาษานั้นถูกใช้มากที่ time zone ไหน ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นว่างั้นเรา ทำการเล่าเรื่องเนี่ยโดย based on นี้ละกัน ก็เริ่มจากเอาละมันเกี่ยวกับ time zone ใช่ไหมงั้นเราเติมตัวเลข time zone เข้าไปอีกหน่อย แล้ว time zone มันมาจากไหนล่ะ time zone มันก็มาจาก location บนโลกงั้นผมก็ copy map จากวิกิพีเดียแปะลงไปข้างบน แต่ map แปะลงไปเนี่ยมันก็ยังไม่ดีพอเพราะรู้สึกว่าแบบเวลาที่จะชี้ไปที่ peak แต่ละอันเนี่ยก็อยากจะให้มันลิงก์กันจะได้ไฮไลท์เราก็เลยต้องทำเอง นั่งทำแบบเอง แล้วก็อาจจะเพิ่มรายละเอียด ซึ่งงาน final เนี่ย เป็น แบบนี้นะครับ ก็คือมันก็จะเล่นได้นิดหน่อยแล้วกด play มันก็จะเห็นเหมือนค่อยๆปีใหม่เริ่มจากทางฝั่ง ญี่ปุ่นเกาหลี เราก็เห็นภาษานั้นค่อยๆงอกขึ้นมามาจนถึงโซนแถวๆบ้านเรา Southeast Asia ไล่ไปจนถึงแถวๆยุโรปเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบมันมีภาษามากมายที่ถูกใช้มากที่สุดแถวๆนั้น จนกระทั่งไปจนถึงฝั่งอเมริกานะครับ ซึ่ง สิ่งที่น่าสนใจที่เราดูได้จาก visualization อันนี้เนี่ยก็คือมันเหมือนบอกได้ระดับหนึ่งว่าภาษาถูกใช้ที่ไหนมาก อย่างภาษา common เช่นภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะมี ยอดเต็มไปหมดเลย อย่างโซนแถวบ้านเราเนี่ยก็จะมีจุดเล็ก3จุดตรงอังกฤษเอง หรือว่าจุดที่สูงที่สุดเนี่ยคือ time zone UTC -5 หรือว่า East Coast ของอเมริกา พวกนิวยอร์ก บอสตันอย่างเงี้ยครับ แต่แน่นอนผมสนใจที่สุดเนี่ยไม่ใช่ภาษาอังกฤษสนใจภาษาไทย ใช่ไหมคือถ้าเดาไม่ยากภาษาไทยใช้มากที่สุดที่ไหน ก็ต้องที่นี่ แต่ผมพบว่านอกจากคนใช้ภาษาไทยเยอะที่ time zone +7 ของเราแล้วเนี่ย มีอีก time zone หนึ่งเยอะเหมือนกันตรงนี้ นั่นคือ time zone ของญี่ปุ่นเกาหลีครับ คือก็มีการคุยกันว่าเฮ้ยมันทำไมวะมันถึงมีคนใช้เยอะขนาดนี้ ทฤษฎีแรกครับทฤษฎีแรกบอกว่าเราไปเที่ยวญี่ปุ่นเกาหลีกันเยอะก็เลยทวีตกัน อีกทฤษฎีหนึ่งบอกว่าคนไทยเที่ยวญี่ปุ่นเยอะญี่ปุ่นเนี่ยบ้า Twitter มากเขาก็เลยทวีตกัน แต่ที่ผมชอบสุดไม่ใช่สองอันนั้นผมชอบสุดท้ายเขาบอกว่า เพราะว่าติ่งเกาหลีของเราเนี่ยสวัสดีปีใหม่บรรดาโอป้าของเขาครับ เอาไม่เชื่อลองดู เมื่อวานผมก็ลอง search ดูเลย เนี่ย search ว่าโอป้าสวัสดีปีใหม่มันขึ้นมาจริงๆอ่ะ แบบโอป้าโอป้าค่ะสวัสดีปีใหม่นะคะ ก็น่าสนใจดีนะครับคือผมก็ไม่รู้มาก่อนว่ามันใช้กันอย่างนี้ ครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยคือเวลาตอนที่ทำโปรเจกต์นี้คือเรา plan กันก่อนปีใหม่มันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดสิ่งที่เรายังไม่มีข้อมูล แต่บางทีพอเป็นอีเวนท์ที่เรารู้มันเกิดทุกปีเนี่ยเราก็ใช้ข้อมูลปีที่แล้วกลับมาดูได้ก็คือตอนที่ develop เนี่ยผมก็ใช้ข้อมูลปี 2012 แล้วพอถึงคืนปีใหม่ก็นั่ง pull data กันก็ refresh data เข้าไปมันก็ใช้กันต่อได้นะครับ ทีนี้ดูโปรเจกต์สนุกสนานกันไปแล้วก็มาดูอะไรที่มันจริงจังมากขึ้นมั่งนะครับเพราะถ้าผมทำพวกนั้นอย่างเดียวผมอาจจะโดนไล่ออกเร็วๆนี้ก็อันนี้จะเป็นพวกงานที่ทำแล้วทาง Product Manager หรือว่าทีมใน Twitter เนี่ยเอาใช้ประโยชน์ เกี่ยวกับ User Activity ครับก็คือ เวลาคุณใช้งาน Facebook Twitter หรือ Social Network อะไรก็ตามเนี่ยจริงๆแล้วคือเราก็เก็บข้อมูลอยู่ว่าคุณใช้อะไรเพราะว่าเราก็ รู้ว่าคุณใช้แหละแต่จะไปนั่งดูคนละล้านคนใช้อะมันก็เป็นไปไม่ได้เราก็พยายามทำอะไรอ้อมๆเช่นบอกว่าอ่ะ engineer ช่วย จดบันทึกหน่อยว่าคุณใช้อะไรไปบ้างแต่ละวันแล้วเราก็เก็บข้อมูลพวกนี้เยอะเหลือเกินเข้าไปใน Hadoop คือข้อมูลตรงนี้เนี่ยจะบอกว่าเป็นข้อมูลที่มันใหญ่กว่าข้อมูลทวีตอีกเพราะว่าคิดดูว่าทวีตทุกครั้งก็คือหนึ่ง action แล้วคุณมี action อื่นๆเช่น retweet favorite หรือว่าบอกคนอื่นเปิดหน้าเว็บเปลี่ยนหน้าพวกนี้เป็นเรา log ทุกอย่างใช่ไหมครับ แล้วเวลาจะ log เนี่ยเราจะ organize พวก log อย่างนี้ยังไงคือถ้าเทียบแบบ basic สุดก็คืออ่ะทวีตก็เป็น event type หนึ่ง log in เป็น event type หนึ่ง แต่ ทวีตจากหน้า home page หรือทวีตจากหน้า search มันก็ต่างกันดังนั้นเราก็ต้องแบบแยกประเภท แล้วมันก็ยังมี action อะไรสารพัดมากมายมีหน้าเยอะแยะเราจะ organize ยังไงครับ เมื่อหลายปีก่อนที่ Twitter ก็เลยมี ความพยายามที่จะจัดการการ log activity พวกนี้เขาเรียกว่า client event ก็คือแต่ละ log event ก็จะเก็บ user ID เก็บเวลาแล้วก็จะมีการตั้งชื่อ event เพื่อสื่อว่า มันมาจาก client อะไรเช่นเรามี client แบบเว็บ iPhone Android หรือ BlackBerry แล้วก็มีหน้า page แล้วที่เหลือจะเป็น section component element ก็คือส่วนต่างๆของตัว UI นะครับแล้วก็ต่อท้ายที่ action ก็คือคุณ tweet คุณ login คุณแค่เปิดหน้าที่เรียกว่า impression อย่างนี้เป็นต้นแล้วก็อาจจะมี event detail ซึ่งเก็บข้อมูลเพิ่มเติมเช่น text ของ tweet หรืออะไรอย่างนี้ ทีนี้ผมโชว์ข้อมูลจริงไม่ได้ก็เลยจะโชว์ product สมมุตินะครับชื่อ Twitter for กล้วย ก็ ขั้น basic สุดที่เราทำได้จากพวก log event พวกนี้ก็คือเราก็แค่ดูว่า มันถูก log เท่าไหร่ต่อวันก็นับทั้งหมดเลยพวกอีเวนต์ทั้งหมดเนี่ยเป็นหมื่นๆ type ซึ่งในพวกตัวหลักๆที่เราดูก็คือคนเปิดหน้าโฮมเพจเท่าไหร่ คนเปิดหน้า Search เท่าไหร่ คนเปิดหน้าโปรไฟล์เท่าไหร่ แต่ทีนี้เราก็ไม่อยู่แค่นั้น ขั้นต่อไปมันก็เกิดคำถามว่าแบบคือเวลาคุณดูการใช้งานของคนมันไม่ได้ดูแค่ action เดียว มันควรจะดูว่าคุณตั้งแต่คุณเปิดแอปขึ้นมาเนี่ยจนกระทั่งอาจจะปิดแล้วไปทำอย่างอื่นเนี่ยมันเป็น session มัน ในนั้นเนี่ยทำอะไรบ้าง เราก็พยายามสร้างข้อมูลโดยการเอาอีเวนต์พวกนี้มาจอยกัน เรียกว่าเป็น user session ก็คือตั้งแต่คุณเริ่มหยิบมือถือขึ้นมากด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 จนกระทั่งคุณขี้เกียจดูแล้วคุณออกจากแอปหรือไปทำอย่างอื่นเนี่ยก็เป็น session หนึ่งในนั้นก็มี action มากมาย คำถามต่อมาก็จะเป็นแบบว่าคนที่เปิดหน้าโฮมเพจดู home timeline Twitter แล้วเนี่ยกี่คนที่ไปดูหน้า profile page ต่อจากนั้น ซึ่งในเดิมทีก่อนที่ผมเข้าไปทำงานที่นี่เนี่ย analyze แบบนี้ก็คือต้องเขียนสคริปต์แล้วก็รอไปชั่วโมง หรือมากกว่า แล้วก็จะได้คำตอบมา พอผมได้คำตอบมาปุ๊บบอก product manager เนี่ยอาจจะ 50% ของคนที่เข้า home page ดู profile page นะเขาก็ถามกลับว่าเอาเหรอแล้วคนที่ home page ไป search page อะผมก็กลับไปนั่งเขียนโค้ดใหม่ อีกชั่วโมงหนึ่ง ไม่ใช่แค่นั้นแล้วมันก็มีเพจอีกมากมายบ้าบอคอแตกเยอะแยะเนี่ยมันก็คือถามมาเป็นคำถามคุณก็ต้องเขียน job อย่างนั้น เป็นไปได้ไหมที่เราจะบอกว่า ตั้งแต่คุณเข้าโฮมเพจอะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นมั่งสรุปมาให้หน่อย ก็คือใช้เทคนิคที่เป็น visualization มาช่วยตอบคำถามพวกนี้ได้ เรามาดูข้อมูลดิบกันนะครับ สมมติว่ามี user อยู่ 4 คน ทุกคนเปิดมือถือขึ้นมาเริ่มก่อนหมด เราก็จะรวมอีเวนต์พวกนี้เป็นสี่เหลี่ยมเดียวกัน ตอนต้น แล้วก็ทุกคนก็ทำ event A event A ในที่นี้อาจจะเป็นการเปิด home page แล้วก็รวมมันเป็นสี่เหลี่ยมเดียวกันอีก ทีนี้ 2 คนแรกทำ event B อาจจะเป็นไปหน้า profile page สมมุติเราก็รวมมันเข้าด้วยกัน แล้ว C อาจจะเป็นไปหน้า search เราก็ทำอย่างนี้จนเสร็จ เราจะได้รูปรูปหนึ่งซึ่งก็เรียกว่า visualization ของ user 4 คน แต่คิดดีๆ ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยน 4 คนนี้เป็น 4 ล้านคน แล้ว 4 ล้านคนมันก็ทำแค่นี้มันก็ได้รูปนี้เหมือนกัน ดังนั้นเราเอาคอนเซ็ปต์แบบนี้มา apply กับข้อมูลจริงๆ ก็จะได้ผลลัพธ์แบบนี้นะครับ ที่คุณกำลังดูอยู่เนี่ยเป็นข้อมูลสมมุติของ user ประมาณ 75 ล้านคน ในจอเดียว ก็คือตั้งแต่เริ่มเนี่ย session start คือทุก วิธีอ่านก็คืออ่านจากบนลงล่างครับ ความกว้างของสี่เหลี่ยมคือจำนวน user แล้วก็ สีจะบอกชนิด อย่างทุกคนเนี่ยเปิดมือถือขึ้นมาหมด session start แล้วก็ สิ่งที่ทำมากที่สุดก็คือไปดู Home Timeline ก็เหมือนดูฟีดนะครับว่ามีอะไรอัปเดตบ้าง ซึ่งเราก็สามารถคลิกลงไปในนี้ได้ว่า พอเข้าไปแล้วเนี่ยเขาทำอะไรต่อ เช่นส่วนใหญ่ก็คือ จะไปที่สีชมพูคือ notification ก็คือมีคน mention เรา หรือว่ามีคน interact กับทวีตของเรา เราก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยใครอะเราก็กดไป มันก็จะกลับไปสลับไทม์ไลน์ หรือว่าอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะเข้าไปที่ เพจที่เราเรียกว่า Me ก็คือโปรไฟล์ของตัวเองเช็คทวีตที่เราโพสต์ไปเพราะบางทีอยู่ในไทม์ไลน์มองไม่เห็น ซึ่งพอวิเคราะห์พวกนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ลึกลงไปนั้นกว่านี้ได้อีก เช่น เรารู้ประเภทของ user เรามีการ classify ประเภทของ user ไว้ครับว่าสมมุติคุณล็อกอินแค่เดือนละครั้งเนี่ยเราเรียกว่า casual user แต่ถ้าคุณล็อกอินแบบเกือบจะทุกวันเลยก็เป็น core user คือแบบ user ที่เรารักมากแบบว่าใช้งานจริงจัง นะครับ ก็เราก็จะฟิลเตอร์ได้แล้วก็จะเห็นว่าพฤติกรรมต่างกันคืออย่าง core user เนี่ยก็คือ สิ่งแรกที่เขามา Twitter คือเขาจะเห็น home timeline เป็นหลักสีส้มเนี่ยล่อไปครึ่งหนึ่งประมาณ 50% ในขณะที่คนที่เป็น casual เนี่ยสิ่งแรกที่เขาเห็นน่ะมันไม่ค่อยใช่ home timeline เป็นสีน้ำตาลตรงนี้คือหน้า login เพราะว่าเวลาคุณไม่ได้มานานๆอย่างแรกที่คุณเจอก็คือคุณต้องล็อกอินก่อน แล้วก็จะดูต่อไปได้ว่าล็อกอินสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยครับ ก็คือไอ้ tool ลักษณะเนี้ยก็จะช่วยให้ Product Manager คอยตอบคำถามได้ว่า Product เราเป็นยังไงนะ นะครับ ก็อาจจะสรุปนี้ว่าคือที่เราเล่าไปให้ฟังตั้งแต่ว่า Data Visualization คืออะไรหลักๆ แล้ว potential มันทำอะไรได้บ้าง เล่าเรื่องหรือว่าเอาไปวิเคราะห์ข้อมูล แล้วก็มันเกี่ยวกับ Data Science อย่างยิ่งเพราะว่ามันเข้าไปช่วยใน process ซึ่งทำให้จากข้อมูลไปเป็นผลลัพธ์ต่างๆนะครับ แล้วก็มาเล่าพวกโปรเจกต์ที่ทำให้ฟัง ถ้ามีคำถามก็ follow มาได้ หรือว่าเข้าไป visit เว็บไซต์พวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะจบแค่นี้แล้วต่อไปช่วงตอบคำถาม